มึงเขาให้พอนะครับนะโอ้เขา เฮ็ดได้น้อยนะครับร้อยสี่สิบ นะครับอยู่ว่าร้อยสี่สิบสอง มึงเขาให้ใหญ่ว่าพี่น้องงอสาวนะครับงองาม
ติดตนก็บ่เป็นหยังเด้
เออ
ถอยหลังดิ ตกใจเด้กัน
ขาแข้งใหญ่หนาครับยาวนะครับ แล้วที่สามใหญ่เบิ่งเขาให้ใหญ่บ่
เอาเงินเขา
เขาให้ราคาบ่งองามถามนี่
มีผู้หนึ่งให้สามพัน
รักไหนรักสาม
สามเออ
สามหมื่นสาม
ว่าอยู่ร่วมกันนี่แหละ
สามหมื่นสาม เบิ่งถ่าย สามหมื่นสามพี่น้อง ร้อยสี่สิบสองหรือประมาณนี้นะผมบอก นะบ่ฮอดร้อยสี่สิบห้าดิสี่สิบสองสี่สิบสาม ได้สามหมื่นสาม อืม ราคางัวงัวเลี้ยงนะครับ มีราคาแล้วล่ะ งามเลยขาแข็งเขาใหญ่ มันดาวไปเลี้ยงไว้โอ้สวงแคบดีพี่น้อง มักสวงมันมัน สามหมื่นสาม ของงามของงาม อ่าเดี๋ยวพาเบิ่งของงามอีกจักโต นี่เราเบิ่งซี่โครงนะครับนะเบิ่งซี่โครงมัน เอาเบิ่งเอาเบิ่งพี่น้องเอารายละเอียด อะไร โอ้ย อ่าเป็นว่าเป็นเป็นค่านิยมของคนอีสานนะครับร้อยเลี้ยง เบิ่งใหญ่ๆราคาบ่ไงเบิ่งซี่โครงเบิ่งนมแล้วนะครับนะ อืม สูงร้อย บ่ฮอดร้อยสามสิบดีนะครับ ม่วน อ่าเบิ่งสิมีราคาบ่ เบิ่งท้ายให้ เป็นงัวร้อยเลี้ยงเลยพี่น้อง เดี๋ยวผมจะขึ้นไปเป็นคลิปใบสอง เบิ่งสิมีราคาบ่ อ่าพี่น้องยังยังขายยากอยู่นะครับยังมันมีราคานะครับนะแม่งัวร้อยเลี้ยง มื้อนี้เดี๋ยวผมสิสรุปให้ท้ายคลิปนะ เออเดี๋ยวก่อนอยากได้เท่าใดก็ลืม อยากได้เท่าใดก็
สามพันครับ
รักใดรัก
สองหมื่นสามพันครับ
อืมบ่ทันมีราคาแม่นบ่เพิ่นบ่ให้แม่นบ่หั่น
คนมาเบิ่งสองเทื่อแล้วครับ
อ๋อ มาวนสองเทื่อแล้วพี่น้อง มันก็มีบ่กี่ตัวนะครับงัวงามนะครับน้องๆเพิ่นก็เป็นงัวเนื้อนะครับเลี้ยงนะครับเพิ่นมาซื้องัวผู้นะครับนะ
ผมกับฟังเช้าสอง
โอ้พี่น้องยายนี่มาที่บ้านนู่นนี่พี่น้องผมจำได้ผมจำยายคนกลางๆเลยนะครับ เพิ่นมาจากอำเภอวังหินนะครับนะ ทางบ้านตอนแรกเพิ่นก็เข้ามาแล้วนะ
โอ้โหงามยันมาเสียเปียกบางเดียว
ยายเราซื้อไปขายต่อเลยพี่น้องนะซื้อไปขายต่อเออ ซื้อไปไว้ในบ้านไปขายต่อนะครับนะ งัวผู้ประมาณสิบสี่สิบห้าเดือนนะครับเด้อ ร้อยสามสิบ หกสามเจ็ดตัวนี้ ตัวนี้ร้อยสามห้า ตัวละหมื่นสี่ ห้าร้อยโอ้ร้อยเลี้ยงเขา ซื้ออะไรพี่น้องตัวละหมื่น ตัวละหมื่นสี่พัน ห้าร้อยนะครับนะ เนี่ย หมื่นสี่งัวผู้น้ำแน่เด้อพี่น้องมีคอมเมนต์มาอยากถ่ายงัวผู้ให้ดูด้วยประมาณนี้นะครับ เนี่ย งัวหมื่นสี่นะครับคู่นี่ อ้าวถ่ายทานนี่ตัวละหมื่นสี่ อืม โอ้ยายตัวละหมื่นสี่นะเออมีราคาครับ ยายมันซื้อไปขายต่อเลยพี่น้องเพิ่นก็เลยบ่ได้ให้สูงแห้งนะครับนะ เพิ่นซื้อไป ทำกำไรเพิ่นซื้อไปไว้ในบ้านนะครับ ยายถือว่า บ่ธรรมดาเลยพี่น้องผมเบิ่ง ผมสัมผัสได้นะครับนะ <laughs> แล้วยายเราก็มาโชกโชนแล้วล่ะนะน่าจะ อ่า ทำมาหากินทางด้านนี้ มานานนะครับนะ อืมอาเบิ่งหน้ามันจักหน่อย เนี่ยยายให้หมื่นสี่ไปเอาไปต่อไปเล่มเนี่ย อ่ะประมาณนี้ เอาบรรยากาศนะครับเดี๋ยวมันสิลง เมืองยายแล้ว สิให้ราคาบ่เป็นงัวร้อยเลี้ยงนะครับนะ อืม บรรยากาศซื้อขายกันไม่แค่บ่ถึงห้าเปอร์เซ็นต์นะครับร้อยเลี้ยงที่เขามาซื้อนะครับแล้วก็ให้ราคาสีแข็งๆพี่น้อง อ่ายายแล้วก็บ่ให้ราคาซ้ำ มันบ่ให้ซ้ำบ่
บ่ทันให้ราคา
<laughs> ร้อยเลี้ยงเขาก็ซื้อยากอยู่เด้อพี่น้อง อืม อ่าซื้อขายยากอยู่เด้ครับร้อยเลี้ยงครับ อ่า ร้อยเลี้ยงเฮาก็ซื้อไปขายต่อกันเด้พี่น้องซุมื้อนี้แข็งโป๊กเลย เนี่ยงัวหมื่นกว่าบาท หมื่นกว่านะครับร้อยสี่สิบนะ อ่าพี่น้องเดี๋ยวไปเบิ่งตัวใหม่ต่อเด้อมีการซื้อขายแล้วนะครับเนี่ย ขีดแล้ว มึงไหนเขาได้เลขสองเลขสองสองหมื่นสี่
มึงแล้วหรอบ่
ร้อยสี่สิบ โอ้ห่วงร้อยห้าสิบพุ่นเลยครับนี่ ได้สองหมื่นสี่นะพี่น้องนี่ อืม
เก้าพันห้าครับลูกพี่
ว่าราคาดีอยู่ครับ
หมื่นเก้า บ่ได้งัวซื้อมันบักแพง
แล้วแต่คนแล้วแต่เจ้าเลยพี่น้องเพราะว่าเพิ่นซื้อเอาไผเอามันนี่พี่น้อง บางคนเพิ่นก็ให้ราคาดีอยู่เด้
หกพันบ่
นะ บางคนเพิ่นต่ำ
พอมาบอกตอน
ต้องหันสองหมื่นสี่
ขายอยู่เนาะมันยุคเขาก็เว้าลาวเนาะเขาก็เว้าไทยเนาะแต่ว่า เออพอก็สิพอฟังออกอยู่ เออมันเก้ากับเจ็ดมันก็เป็นหก
พี่น้องเนี่ย
แต่ว่า
บรรยากาศรวมๆนะครับโอ้ยอยู่ข้างกลางเลย
เป็นราคาห้อง ห้องห้องตัวละสาม
ออกนะครับนะ พาเบิ่งงัวอ้วนต้องรอ รอเวียดนามนะครับรอกัมพูชาได้พี่น้องงัวอ้วนนะครับ เพราะคนไทยบ่ได้ซื้อนะครับงัวอ้วนต้องให้เวียดนามซื้อพี่น้องนะกัมพูชา วันถึงเวลาเพิ่นมานะครับ ประมาณหกโมงสี่สิบสี่สิบห้าเนี่ยโอ้ ว่าปุ๊บก็มาปุ๊บเลยพี่น้อง เวียดนามมาแล้วพี่น้องนี่ห้องไว้สี่สิบห้านะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นไม่ตรงซื้อให้นะครับว่าขายเท่าไหร่ หกร้อยโลนะครับหกร้อยแน่ๆมาแล้วมาแล้ว คนซื้องัวอ้วนนะครับเป็นเวียดนามนะครับผู้ยางมา มา เวียดนามเข้าแล้วล่ะ แม่นว่าไอ้เวียดเนาะ เออขอบคุณครับ <laughs>